Оскар, красава!
Осколки, блядь, это самое может, это летит они, блядь, двести, блядь.
Вроде сидишь нормально.
Какое количество нанести? Сколько летит? Где-то, где-то минуту, потом...
Вот такой бой.
Что в машине-то? Это не моя, я забыхал.
Вот еще один трофей, да?
Давай хуяй!
А у вас нету никого, кто шарит?
Вроде бы я смотрел.
เรื่องของความขัดแย้งในยูเครนจากการลุกลานนั้น วันนี้มีสัญญาณของความรุนแรงที่น่าจะยกระดับน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้เคยรายงานให้ผู้ชมฟังไปว่า จีนเริ่มกังวลว่าสถานการณ์ในรัสเซียศึกยูเครนนั้นจะลุกลามเป็นสงคราม ข้ามทวีป หลายชาติพยายามเข้ามามีบทบาทในการเจรจาแต่รัสเซียนั้นปฏิเสธการเจรจาทั้งหมดนะครับ วันนี้มีรายงานความเคลื่อนไหวของฝั่งรัสเซีย ซึ่งน่าขนพองสยองก้าวหลายเรื่องนอกเหนือจากการที่ ต่างชาตินะครับประเทศต่างๆทยอยส่งอาวุธชั้นยอด ไม่ว่าจะเป็นสติงเกอร์ของสหรัฐแพนเฮาเซอร์ของเยอรมันนะครับหรือว่าจรวดของอังกฤษเข้าไปช่วยคนยูเครนต่อต้านผู้ลุกลานนะครับนี่ก็เป็นจรวดชุดล่าสุดที่มีการส่งเข้าไปที่ประเทศยูเครนนะครับแล้วก็มีหลักฐานแล้วว่าตอนนี้ทหารยูเครนก็เริ่มใช้จรวดของเยอรมันชุดนี้ไปเรียบร้อยแล้วด้วยเป็นการขนส่งทางพื้นราบนะครับดังนั้นทางเครื่องบินส่งไม่ได้แต่ทางพื้นราบมีการลำเลียงอาวุธจากนอกประเทศไปช่วยคนยูเครนต่อต้านผู้รุกรานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับขณะเดียวกันนะครับรายงานของการระดม ทหารอาสานะครับเข้าไปช่วยคนยูเครนรบรัสเซียก็สูงขึ้นทุกขณะนะครับมีรายงานว่าตอนนี้ทหารอาสาที่เข้าไปช่วยคนยูเครนนั้นเริ่มมีที่มาจากประเทศที่หลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเบลารุสอย่างที่เล่าให้ผู้ชมฟังไปอาเซอร์ไบจานอย่างที่เล่าให้ผู้ชมฟังไปจอร์เจียรัฐมนตรีกลาโหมเองนั้นมาเป็นทหารอาสาช่วยยูเครนรบกับรัสเซียเองยิ่งไปกว่านั้นนะครับล่าสุดนะครับมีรายงานว่าแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาเองนั้นก็มีคนอเมริกาที่เคยเป็นทหารผ่านศึกนะครับบางรายมีประสบการณ์ถึง ยี่สิบ ปีในการรบเข้ามาเป็นทหารอาสาช่วยปกป้องยูเครนแล้วมีภาพปรากฏในสื่อยูเครนนะครับชื่อว่าแมทธิวปาร์เกอร์เป็นทหารที่เคยผ่านสมรภูมิต่างๆของสหรัฐ ยี่สิบ ปีนะครับเข้ามาช่วยคนยูเครนรบแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับยอดสไนเปอร์อันดับต้นของโลกฉายาของเขาในสนามรบนะครับชื่อว่าวาลีได้เดินทางเข้าสู่ยูเครนเพื่อช่วยคนยูเครนต่อต้านผู้รุกรานชาติรัสเซียแล้ววาลีถือว่าเป็นมือปืนซุ่มยิงหรือสไนเปอร์ซึ่งมีความแม่นยำเป็นอันดับต้นของโลกนะครับก่อนหน้านี้เขาเคยออกรบร่วมกับกองกำลังชาวเคิร์ดในอิรักเพื่อต่อต้านกลุ่มรัฐอิสลามหรือ ไอ เอส แล้วก็เคยออกรบในอัฟกานิสถานมีชื่อเสียงจากการยิงฝ่ายตรงข้ามด้วยการลอบสังหารไกลถึง สามจุดสอง กิโลเมตร ราวๆ สามกิโลครึ่งนะครับนั่นคือฝีมือวาลีที่ยิงฝ่ายตรงข้ามระยะไกลถึง สามกิโลครึ่งวาลีให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ของแคนาดาว่าเขาเข้ายูเครนในฐานะทหารผ่านศึกพร้อมกับเพื่อนทหารผ่านศึกของเขาอีกสามรายที่เดินทางไปด้วยกันทำไมเข้าวาลีบอกว่าอยากช่วยคนยูเครนผู้คนที่นี่โดนยิงระเบิดเพียงเพราะเขาอยากเป็นชาวยุโรปเขาไม่อยากเป็นชาวรัสเซียผมรับไม่ได้ที่เรื่องแบบนี้คนต้องถูกฆ่าทิ้งนะครับดังนั้นบทบาทของสไนเปอร์ถือว่าเป็นบทบาทที่มีความสำคัญนะครับก่อนหน้านี้นะครับจริงๆสไนเปอร์เองนั้นสไนเปอร์แคนาดานั้นอาจจะท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบว่าแคนาดาเป็นประเทศที่สไนเปอร์นะครับมีชื่อเสียงนะครับในการปลิดชีพผู้ก่อการร้ายดังนั้นบทบาทของสไนเปอร์เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับแต่เป็นเรื่องของเอกชนพลเรือนเองนะครับที่ตัดสินใจเข้าไปช่วย คนยูเครนในการต่อสู้กับรัสเซียนะครับซึ่งสไนเปอร์แคนาดาวาลีบอกว่าเป็นผู้รุกรานนะครับแล้วก็ทนไม่ได้อีกต่อไปนะครับขณะเดียวกันกองทัพรัสเซียตอบโต้อย่างไรนะครับท่ามกลางทหารอาสาซึ่งจำนวนมากนะครับเป็นทหารผ่านศึกในสมรภูมิใหญ่ๆหลายจุดทั่วโลกนะครับที่ทนผู้ลุกรานไม่ไหวแล้วหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าจริงๆในโลกเรามีปรากฏการณ์ทหารอาสาแบบนี้หลายต่อหลายครั้งสเปนเองในช่วงที่มีสถานการณ์เมื่อประมาณร้อยปีที่แล้วคาตาโลเนียมีทหารอาสาทั่วโลกไปช่วยรบในลักษณะนี้อีกเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับทางฝั่งรัสเซียเองก็เริ่มมีการ ใช้นักรบรับจ้างเข้ามาปราบคนยูเครนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนักรบรับจ้างที่ผ่านมานั้นมีรายงานตั้งแต่เชชเนียซึ่งตอนนี้เข้าสู่รัสเซียอย่างหนาแน่นแล้วนะครับแล้วเชชเนียนั้นถือว่าเป็นนักรบซึ่งก็มีความอำมหิตค่อนข้างมากจำนวนนักรบเชชเนียที่เข้าสู่รัสเซียนั้นไม่มีใครทราบว่าเท่าไหร่แต่ว่าดูเหมือนว่ามีความมั่นใจในการจะปราบคนยูเครนอย่างกระเฮี้ยนกระหือถึงขั้นที่บางครั้งมีการถ่ายคลิปเต้นเยาะเย้ยทหารยูเครนหรือว่าคนยูเครนว่ากูมาถึงประเทศพวกมึงแล้วพวกมึงไม่รอดแน่ไอ้พวกยูเครนทั้งหลายเนี่ยนะฮะเป็นภาพหนึ่งที่ทหารเชชเนียเต้นนะครับว่าเข้ามาเพื่อช่วยรัสเซีย กวาดล้างยูเครนให้ราบคาบนะครับนอกเหนือจากการใช้ทหารเชชเนียนะครับซึ่งก็เป็นกองกำลังที่มีความดุดันนะครับมีรายงานว่าประธานาธิบดีปูตินนั้นได้ประกาศว่าจะเปิดทางให้มีการใช้นักรบรับจ้างนะครับอีก หนึ่งพัน รายนะครับหรือมากกว่านั้นเข้าสู่ประเทศยูเครนในปฏิบัติการซึ่งจะนำไปสู่การระเบิดถล่มทั้งเมืองจนกว่ายูเครนจะยอมจำนนนะครับนี่คือรายงานข่าวที่มีการเผยแพร่กันนะครับว่ากองกำลังนักรบรับจ้าง หนึ่งพัน นายกลุ่มนี้จากตะวันออกกลางนะครับนักรบรับจ้าง หนึ่งพัน นายจากตะวันออกกลางจะร่วมกับกลุ่มแบ่งแยกดินแดน แอล เอ็น อาร์ และ ดี เอ็น อาร์ ซึ่งเป็นคนรัสเซียที่อยู่ในประเทศยูเครนแต่สนับสนุนให้รัสเซียแยกดินแดนในประเทศยูเครนให้เป็นรัฐเอกราชซึ่งมีแต่คนรัสเซียเท่านั้นก็จะเอากองทัพของนักรบรับจ้างจากตะวันออกกลางมารบโดยมีภารกิจหลักก็คือการระเบิดยูเครนให้ราบนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับนอกเหนือจากการดึงนักรบรับจ้างเข้ามาร่วมอีก หนึ่งพัน รายนะครับมีรายงานว่าจะมีการระดมทหารจากตะวันออกกลางนะครับมาร่วมด้วยกรณีทหารจากตะวันออกกลางนั้นปูตินใช้คำว่าเป็นอาสาสมัครจากตะวันออกกลางนะครับที่จะเข้ามานะครับช่วย รัสเซียนะครับในการปราบยูเครนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
Сука, еще раз.
รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียมีการให้สัมภาษณ์กับแหล่งข่าวว่าจะมีการดึงทหารหรือทหารอาสาจากตะวันออกกลางราวๆ
Парни, бедровка.
หนึ่งหมื่นหกพัน คนเข้ามาปฏิบัติการปราบยูเครนหรือยึดประเทศยูเครนราวๆ
Повторно туда же.
หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะครับจุดที่จะเข้ามาคือที่ดอนบาสซึ่งก็เป็นจุดที่รัสเซียได้ยึดไปเรียบร้อยแล้วโดยวิธีการของการยุยงนะครับให้กลุ่มแบ่งแยกดินแดนแยกออกมาเป็นรัฐเอกราชดังนั้นสถานการณ์ยูเครนตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ทางการยูเครนเองนั้นพยายามจะปกป้องประเทศตัวเองจากผู้รุกรานด้วยการใช้การต่อสู้ทางพื้นราบและโดรนเป็นหลักนะครับโดรนยังถือว่าเป็นอาวุธหลักของยูเครนนะครับในการต่อสู้กับรัสเซียอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้ท่านผู้ชมเห็นภาพของรถถังของรัสเซียจำนวนมากนะ ครับ
Похоже на ТЗМ.
ไม่ว่าจะเป็น ที เจ็ดสิบสอง ไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม พี สอง นะครับไม่ว่าจะเป็นทหารเอ่อรถถังรุ่นอื่นที่ ถูกยิงอย่างต่อเนื่องนะครับจนเกิดความสูญเสียดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ยูเครนนะครับพยายามจะรักษาความได้เปรียบในการต่อสู้ทางพื้นราบเอาไว้นะครับใช้โดรนแล้วก็ใช้การซุ่มโจมตีเพื่อสกัดการส่งกำลังบำรุงให้กองทัพรัสเซียนั้นส่งกำลังกำลังบำรุงไม่ได้รัสเซียมีการระดมทหารรับจ้างเข้ามานะครับระดมทหารจากตะวันออกกลางเข้ามาขณะที่สไนเปอร์และทหารอาสาจากนอกยูเครนเข้าไปช่วยคนยูเครนแล้วด้วยเช่นกันกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่รายการ Overview Page Voice ที วี Overview YouTube Voice ที วี เว็บไซต์ voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โทรทัศน์ช่องห้าสิบเอ็ดสวัสดีครับ